โอ้ เหมือนหัวมันไม่ถึง มาแล้วค่ะลูกเพจตอนนี้กำลังจะอ่ายังไม่เปิดใหม่
อันนี้ไปเลยไม่ต้องใช้มาพูดไปเลย
โอเคไม่ต้องใช้ไมค์เนาะ อ่ะตอนนี้นะคะเราพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะคะไปที่มูลนิธิบ้านพระพรที่บางกะปิเนาะ
เอาไว้เร็ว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 ให้
อุ้ยทำไม
อ้าว
เวลาอีกแค่ห้านาทีเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดสติกเกอร์
ไม่เสร็จ ส่ง พี พี อี ส่ง พี พีอี
จากไหนจากไหน
ฮะ
ฮะ
แพลตินัม
แพลตินัม
แพลตินัมใครวะ
สวัสดีค่ะพี่อารมณ์ฮอต
ไอ้ชื่อเหมือนประตูน้ำอะ ประตูน้ำใช่ไหมประตูน้ำหรือ
โทษทีนะคะ
ประตูน้ำมาที่น้ำอ่ะ
คุณขวัญออฟฟิศอีจัน
วุ่นวายนิดนึงเพราะตอนนี้เรากำลังจะไปส่งของแล้วก็มีหลายทีมที่จะต้องออกไปส่งออกซิเจนอีก
เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น
เราต้องติดสติกเกอร์ไหมหรือออกเลย
ติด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 สติกเกอร์
หลบกันหลบกัน
พี่ไปกลับรถมารอก่อน
พี่ ก็ติดมาทั้งสองอันเลยคุณพี่
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกันนะคะลูกเพจเดี๋ยวเราติดสติกเกอร์รถแป๊บหนึ่งเนาะ
ก็มันมีสองฝั่งประตูที่เขาให้มัน ไอ้สองอันอ่ะ ใช่มันมีสองกล่องไง
ฟังก็ฟังเลยนะ เสียงสิดิ
ใช่มันมีอีกอันนึงน่าจะเป็น
ขนของขึ้นรถเรียบร้อยนะคะทั้งไข่ทั้งข้าวทั้งน้ำเนาะ เสียงมาหรือยังคะ
ต้องถามพี่จันใช่ไหมว่าต้องติดสติ๊กเกอร์เราหรือเปล่า พี่พี่จันครับ รบกวนถามหน่อยพี่อ่าเราต้องติดสติ๊กเกอร์เราไหมดูถามก่อนก่อน
ไม่แล้วถ้าเขาจะใช้ตัวนี้เราก็ไม่ติด
อ่ะ เมย์ติดปกติเลย
สองข้างใช่ไหม
สองข้างเลยครับ โอเคเราก็ไม่ติดพี่นุ่น เลยเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดไว้ให้
โอเค ลูกเพจคะเรากำลังจะไปที่ บางกะปินะคะมูลนิธิบ้านพระพรก็เป็นที่สถานที่รับอุปการะเด็กไว้ประมาณแปดสิบคน
ไกลคัตเตอร์ก็ได้
ซึ่งหนึ่งในนั้นติดโควิด แต่ว่าน้องๆอ่ะได้รับการรักษาไปที่เอ่อ hospital แล้วนะคะ
นี่นี่นี่
ซึ่งจะเหลืออยู่ในบ้านประมาณห้าคนถึงสิบคนที่ต้องกักตัวอยู่แต่เราไปเนี่ยเราก็ต้องใส่ชุด พี พี อี เพื่อป้องกันเนาะ
ได้ได้พี่รอแป๊บนึงนะ
เพื่อจะเอาอาหารและของไปให้วันนี้ขอบคุณรถมิตซูบิชิไททันมากนะคะที่อนุเคราะห์รถคันเบอร์เริ่มเลยมาขนน้ำจำนวนกว่าเกือบร้อยแพ็คขนข้าวสารอีกหลายกิโลเลยเนาะแล้วก็มีทั้งไข่ที่เราเอาไว้แพ็คข้างหน้านะคะ มิตซูบิชินะคะสนับสนุนอ่าผ่านเอ้ยเรื่องรายการเรื่องเล่าเช้านี้มา แล้วก็ อ่าสนับสนุนรถมาสองคันเพื่อให้ทีมอีจันใช้ในอ่าโครงการแบ็คโฮมหรือส่งผู้ป่วยกลับภูมิลำเนาเนาะ
ใครจะขึ้นไลฟ์อีกเนี่ยพี พี อีมาอ่ะไม่ต้องขึ้นไลฟ์ พี พี อี พี่ครับพี
พี่จาน
พี อี มาสามพันชุดเดี๋ยวนอกนะตัดตัดตรงนี้ได้ไหมระหว่างมอม้ากับอันเนี้ยอย่างเงี้ยได้ไหม
มันต้อง มันต้องเว้นช่องนี้นะ ใช่ไหม
ไม่เนี่ยอย่างนี้ใช่
อ่า
ไม่
เดี๋ยว
เนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวรอก่อน
อันนี้ พี พี อี มาอีกสามพัน
คือตอนนี้นะคะของมาที่บ้านเราเยอะมากๆไม่มีที่เก็บแล้วขอบคุณลูกเพจทุกคนเลยเนาะ
มันมันเถิบไปตรงนี้ไม่ได้พี่ตรงนี้มันร่องประตูไง
อ๋องั้นเราตัดเป็นชิ้นก่อนเลยสติกเกอร์นี้ใช่ไหมหนึ่งชิ้นเพื่อที่จะแปะหน้า
สัญญาณหายไปนะคะเมื่อสักครู่กลับมาแล้วเนาะ
มีจะใช้
โอเคเดี๋ยวเราจะขอติดสติกเกอร์ก่อนเนาะเมื่อกี้
ไอ้คันส้ม
เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
ได้ได้งั้นเอาคันส้มไปก็ได้
ขอบคุณสำหรับทุกคำชมที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะพี่นะ
พี่เมย์
ค่ะ
มาช่วยเรา
เออแป๊บนึงแป๊บนึงเจ๊
และอันนี้ของใคร อันนี้จะไปรถบิวใช่ไหม
เอารถอะไรไป
บิวอยู่ไหน บิว
นี่นะคะ ทำทุกอย่างเองหมดเลยพวกเรา
บิว พี่บิวอยู่ไหน
ตอนนี้เราก็นัดกับอาจารย์ที่มูลนิธิบ้านพระพรไว้แล้วเนาะอีกสักครู่เราก็จะออกเดินทางอยู่ตรงบางกะปิ ซึ่งห่างจากรามอินทราไม่เยอะนะคะ
อะไรอยู่ที่ไหนล่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็อันนี้นะคะข้าวส่วนหนึ่งนะคะที่มีคนมาบริจาคเมื่อสักครู่นะคะเราก็
ตรงตรงนี้เกี่ยวไหมข้าวตรงเนี้ย อันนี้ใช่ไหมพ่อจ๋า
ขนไปให้ทีม พี พี อี กับทีมอ่าแบ็คโฮมนะคะ
เมย์บิวอ่ะเออกำลังกำลังพี่บิวจอดรถรอแป๊บนึง ของมึงอะเลื่อนไปเลยเลื่อนรถไปเลยรอรถบิวมา รถบิวคันแดงอะนะเออของมึงเลื่อนไปเลยเดี๋ยวเอารถบิวมา
ติดแล้วนะจ๊ะ
รอสักครู่นะคะลูกเพจค่อนข้างจะวุ่นวายมากตอนนี้บ้านอีจันเพราะว่างานหลายงานมากเราต้องแยกทีมกันหลายทีมมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีของมาส่งก็ต้องเคลียร์พื้นที่อีก
ใครขยับรถนี้ให้หน่อยสิบิว
มามาหนูขยับให้ เอากุญแจมา กุญแจอยู่ไหนเลย
อ่ะอันนี้นะคะ
เอารถมารับของอันเนี้ยเออนี่ เนี่ยจะได้ขึ้นรถบิวไปเลย
ไอ้นุ๊กฉีดพ็อกซี่ให้หน่อย
มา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 
โอ้
ฉีดพ็อกซี่ฉีดพ็อกซี่ฉีดพ็อกซี่
เออเนี่ยเนี่ยมาแล้วเนี่ยเลื่อนเนี่ยเลื่อนรถบิวให้หน่อย
อันไหนครับ ตรงนี้เลย
แม่มึงอะมาช่วยไอ้ตู มาที่อันเนี้ยรถ มาช่วยไอ้ตู
นี่นะคะเวลาเรา
<laughs> ทำงานก็จะเป็นแบบนี้เลย
มันก็จะวุ่นวายนิดนึง
ตอนนี้เหงื่อเหงื่อซกไปหมดแล้ว
พี่การเลื่อนไปไหน ออกไปนู่น
เลื่อนไปจอดตรงไหนก่อนก็ได้
อ่าสำหรับคนที่ถามมานะคะ ว่าไปแจกที่ไหนนะคะ เราเอาไปให้ที่น้องๆที่มูลนิธิบ้านพระพรซึ่งเป็นคริสตจักรที่อุปการะ เด็กไว้ในนั้น ซึ่งเด็กเนี่ยติดโควิดประมาณ ห้าสิบ คนแล้วนะคะ ในบ้านเนี่ยมีเด็กประมาณแปดสิบ
โตจัดมอเตอร์ก่อน
คน
ผ้าอยู่ไหนอะผ้าสีฟ้า
ที่เหลือเนี่ยก็กักตัวอยู่ในบ้าน เราจึงนำอาหารน้ำและเงินทุนจำนวนหนึ่งเพื่อไปให้เด็กๆนะคะ
เอาเอาไว้ตรง ต้องต้องมาวัดระยะแต่ผมไม่รู้ระยะไง แปะต้อง
เบลยืนเล็งดิ
อันนี้กำลังแปะสติกเกอร์กันอยู่นะคะเพราะว่าจะต้องขอบคุณผู้สนับสนุน
ตรงแล้วแต่ว่าต้องใช้เออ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 
นี่
โอเค
ดูดูจับ
จับ
ตอนนี้นะคะ
พี่แปะแบบนี้ป่ะโรยน้ำก่อนป่ะ
ใช่
เพราะว่ามันจะได้ขยับได้ไงใช่ป่ะ
ล้อล้อเดี๋ยวล้อ
ระวังล้อแม็กชนขอบ
พี่อันต่อตรงเลยล้อตรงแล้วบอกไปเลย
วุ่นวายกันนิดนึงนะคะ ลูกเพจคือการทำงานของเราจริงๆนะคะ
ตู่ก้มหัวหน่อย โอเค
ขอผ้าเช็ด
ตู่ฉีดนิดเดียวพอนะ
ได้
กูไงกูฉีดเยอะเลย
รีบเลย เออฉีดนิดเดียวพอไม่งั้นมันลื่นเกิน
ฉีดแบบนิดๆใช่ไหม
ตู่มอเตอร์ประเทศไทยเอาไปด้วยกันเลยนะ
ครับ
คือตอนนี้ก็อยู่ในชุด พี พี อี ก็ร้อนมากๆเลย
พี่เมย์ไอตัวนั้นไปไหนวะไอตัวไม้ส้มๆอ่ะที่ใช้รีดอ่ะ
อยู่แต่ว่ามันรีบไม่อยู่พี่เบลมันลื่น
ไฟแช็กไฟแช็กไฟแช็ก
เอาอะไรมานี่หน่อย อ้าวหายไปไหนอีกอะ
ตู่มีไฟแช็กไหม
เออ
นี่ไง
โอ้ตาย
<laughs>
ไฟแช็ก
เดี๋ยวซับน้ำออกไปก่อน
ใช่ค่ะ ทีมงานของเราออกไปทุกที่เลยนะคะ เมื่อพี่เออเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเห็นคนนึงอยู่ซอยรามอินทรายี่สิบสาม
ไม่เป็นไร
นี่นะคะ อีกคันหนึ่ง
พร้อมไปไหนครับ
คันแดงพร้อมค่ะ
พร้อมไปไหนครับ
อะไรอ่ะ
นี่วุ่นวายกันที่สุด
เอาแรงงานมาด้วย พี่มาช่วยขนของหน่อยมาเร็ว
ไปคนของ
เร็วเร็วเร็วไม่ไม่มาช่วยฉันขนก่อน มาก่อนมาเลยมาเลยทุกคนเนี่ยมานี่มานี่
อันนี้เหรอ โอ๊ยเอาไปไหนพี่จัน
อ๋อไปขึ้นคันแดง
ตอนนี้นะคะ พี่เขามาส่งของก็ใช้เขาแล้ว
มาช่วยก่อนเร็วไม่งั้นจะไม่มีที่ให้ของพี่ลง
ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เดี๋ยวปล่อยมันแห้งก่อนเราต่อเลยคำไหน อันนี้ที่ตัดให้ไปแล้วคนข้างคนไทยด้วยอันนี้อันบน
วุ่นวายจริงๆนะคะเราทำงานกันแบบหนักหน่วงมากๆ
มอเตอร์คำเดียว มอเตอร์คำเดียวนะ ประเทศไทยทีหลังนะ
เอาเลยเอาเอาเอามาด้วยกันเลย
เอาเลยอ่ะ
อันนี้อันเนี้ยยกไปตรงนู้น ยกกระทับ ยกกระทับ
อุ้ยเจ๋มันออกมาทีละตัวว่ะ
จริงเหรอ
เออ โลม้าตัวหนึ่ง
เอาพี
เนี่ย
พี
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่ลงโลม้าไปก่อน
หมดแล้วหมดแล้วเลื่อนรถเลยเอารถไปเก็บก่อน
หมดแล้วเราไปเก็บเลย
อ๋อแต่อันนี้มาเป็นชุดโอเค
วุ่นวายมากนะคะตอนนี้
ไว้แล้วนะ อ๋ออันนี้ขาตั้งปูนเหรอ โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่รอจ่ายเงินนะ
เละ
ยืดยืดก่อนเปิดเปิดก่อน
พี่โอนเงินได้ไหมครับ
โอเค ลูกเพจเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวถ้ารถออกแล้ว เดี๋ยวเราไลฟ์ให้ดูอีกรอบเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันจะไลฟ์ชนกัน เพราะว่าเดี๋ยวไปดูของ แอปจ๋าแอปจ๋ากำลังไลฟ์ชุด พี พี อี อยู่เนาะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวยังไงเนาะ เดี๋ยวเราดูไลฟ์หนึ่งไลฟ์ดีกว่า เพราะว่าเราอยู่ที่เดียวกันเนาะ ส่วนนุกเดี๋ยว ถ้าจะไปจะออกแล้ว เดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ดูอีกทีตอนที่เราขนของนะคะ